มุมเกมช็อปบริการขายบัตรเติมเงินเกมทุกชนิด และ ID เกมออนไลน์ ระบบเติมเงิน auto สะดวกรวดเร็วปลอดภัย รวมไปถึงระบบสุ่มรางวัลเยอะที่สุดในประเทศไทย ครบเครื่องเรื่องเกมต้องมุมเกมช็อป
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SQ5 Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ฝากน้องๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วกด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับ วันนี้เกม Garena Free Fire นะครับ ก็ได้อัปเดตในส่วนของกิจกรรมมาใหม่อีกแล้วนะครับน้องๆ ก็ในส่วนวันนี้นะครับ กิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาก็จะเป็นในส่วนของชุดนอนไซตามะนะครับโลนซ่าเปิดกล่องถ้าไม่ตายรอรับไอเทมสุดคูลนะครับระยะเวลากิจกรรมตั้งแต่วันที่ 18 ถึงวันที่ 5 กุมภานี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของชุดนอนไซตามะแล้วก็กระเป๋าศัตรูของไซตามะนะครับ เราไปดูในส่วนของกิจกรรมกันเลยนะครับ และในส่วนของรูปแบบกิจกรรมนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Lucky Royale นะครับหรือว่าตู้สุ่มกาชานะครับก็ใช้โทเค็นในการแลกนะครับก็เรามาดูในส่วนของโทเค็นกันนะครับนี่ก็จะมีใน2โทเค็น1โทเค็น10โทเค็นแล้วก็5โทเค็นเลยนะครับ ก็ชุดนะครับใช้ 30 โทเค็นในการแลกนะครับแล้วก็กระเป๋าศัตรูของไซตามะนะครับก็ใช้ 15 โทเค็นในการแลกเท่านั้นเองนะครับก็โอเคครับก็มีเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ส่วนอื่นในส่วนชุดนี้ก็พี่มีแล้วนะครับชุดเทควันโด โอเคครับพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยนะครับก็ครั้งแรกนะครับ600 diamond นะครับ กล่องทองครับน้องๆ กล่องทองเรียบร้อยครับ ออกง่ายเกิน ก็เรียบร้อยครับสำหรับชุดนอนไซตามะนะครับก็หมดไปทั้งหมด600 diamond นะครับน้องๆคนไหนที่อยากได้ในส่วนของชุดนอนแล้วก็ชุดพี่โรนซ่านี่นะครับก็600 diamond นะครับน้องๆรีบมาสุ่มกันนะครับตอนนี้กิจกรรมน่าจะ bug อยู่นะครับน้องๆเรามาดูในส่วนของชุดกันนะครับ ก็อันนี้15โทเค็นนะครับพี่ก็น่าจะแลกได้นะครับ ก็มีทั้งหมด 16 โทเค็นนะครับ ก็แลกในส่วนของกระเป๋าเลยนะครับ นี่ แล้วก็ได้มาหมดแล้วนะครับสำหรับเซตนี้ ก็หลังจากวันที่ 8 นะครับ ในเซตนี้จะเป็นของ rare ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับ เป็นชุดนอนไซตามะนะครับ ก็มีทั้งหมด 4 ชิ้นส่วนเลยนะครับ โอเค นี่เอาลองแต่งตัวแป๊บหนึ่งนะครับ เรามาดูในส่วนของกระเป๋ากันนะครับ นี่ก็จะเป็นเลเวล3นะครับ นี่เวล1นะครับ เวล2แล้วก็เวล3นะครับ สมาคมสัตว์ประหลาดนะครับ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ชื่อกระเป๋าโคตรเท่ครับ ก็ในส่วนของกิจกรรมก็มีเป็นประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้เห็นเพื่อนส่งวิดีโอมาด้วย เราไปดูวิดีโอของเพื่อนกันนะครับ น่าจะ600เพชรอะไรประมาณนี้ครับ เห็นส่งมาอวดด้วย นี่วิดีโอของเพื่อนนะครับ นี่กล่องทองเหมือนกันนะครับ ออกไหมเรียบร้อยครับ เพื่อนก็600เพชรเหมือนกันนะครับน้องๆรีบไปสุ่มนะครับ เหมือนกิจกรรมมันกำลังจะบั๊กอยู่นะครับ โอเคครับ กิจกรรมก็มีเป็นประมาณนี้นะครับ โอ้โห คนได้เต็มเลยครับน้องๆ รีบไปสุ่มนะครับ กิจกรรมกำลังบั๊กอยู่นะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็มีเพียงประมาณนี้นะครับน้องๆคนไหนที่อยากได้ในส่วนของชุดไซตามะนะครับ ก็อย่าลืมไปสุ่มกันนะครับ ตอนนี้กิจกรรมกำลังบั๊กนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไป